สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำกิจกรรมในห้อง Montessori กันนะคะ คือติดกระดุมรูดซิปนะคะ ก่อนอื่นคุณครูแหม่มปูพรมไว้แล้ว เด็กๆก่อนจะทำกิจกรรม เด็กๆต้องปูพรมด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาติดกระดุมกัน อ่ะเราแกะกระดุมแล้วนะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาติดกระดุมกันนะ อ่ะหยิบกระดุมขึ้นมา สอดเข้าไปในรังดุม แล้วก็ดึง อืม หยิบกระดุมขึ้นมา สอดเข้าไปในรังดุม แล้วก็ดึง หยิบกระดุม สอดเข้าไปในรังดุม แล้วก็ดึง อ่า เสร็จแล้วนะคะ ติดกระดุม แล้วเราก็ไปเก็บที่เดิม ต่อไปเราจะมารูดซิปกัน อ่า รูดจากข้างบนลงมาข้างล่าง รูดจากข้างล่างขึ้นข้างบน นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็นำไปเก็บ ต่อไปติดกระดุมเป๊ก ติดกระดุมเป๊ก อ่า แกะกระดุมก่อนนะ อ่ะ แล้วก็เปิด อ่ะ แล้วก็พับลงมา อืม ติดกระ ติดกระดุมนะคะ ติดกระดุมเป๊ก กดลงไป อืม อ่า เสร็จแล้วเราก็ไปเก็บที่เดิม อ่า ต่อไป อันนี้เข็มขัดนะคะ เข็มขัด อืม ก่อนอื่น อ่า บีบ แล้วดึงออกมา บีบ นะคะ อ่า ต่อไป อืม เสียบเข้าไป มันจะแข็งนิดนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็ดันฝึกกล้ามเนื้อมือค่ะ อืม อ่าเรียบร้อยแล้วเก็บเข้าที่ อ่าต่อไปอันนี้เรียกว่าตีนตุ๊กแก นะคะ อ่าเด็กๆแกะออกมา แล้วก็เปิดออกไป อ่าเรียบร้อยแล้วอ่าเก็บเข้าที่ อ่า อ่าเด็กๆก็ได้ทำกิจกรรมติดกระดุมรูดซิปและเข็มขัดติดตีนตุ๊กแกเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมมุมศิลปะกันนะคะ อุปกรณ์ กระดาษ รูปภาพต่างๆเยอะแยะเลยนะคะรูปภาพสวยงาม ภูกัน กาว กระดาษมานะคะ รูปภาพที่เด็กๆชอบ คุณครูหยิบหัวใจมาทากาว ติดลงไปที่กระดาษ ทากาวนะคะ อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะอืม อ่าสวยแล้วใช่ไหมเด็กๆเด็กๆก็ชอบแล้วเนาะอ่าแล้วเราก็มาเก็บอุปกรณ์กันนะคะ ปิดฝากาวให้เรียบร้อย อ่าเราก็เอาผลงานไปโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ เล่นเสร็จแล้วเราก็เอาไปเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆคะวันนี้เด็กๆก็ได้ทำศิลปะแล้วนะคะเดี๋ยววันหน้าเรามาพบกับคุณครูแหม่มอีกนะคะวันนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ